เรื่องเล่าเรื่องสั้นเรื่อง จัดกับสาวใหญ่ยันสว่างคาตา สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าแป๊ะครับ ผมได้เข้าตัวเมืองมาเพื่อที่จะมาหางานทำนะครับ และงานที่ผมอยากได้ที่จะทำนั้น มันคืองานเกี่ยวกับการออกแบบของบ้าน หรือว่าสถานที่ต่างๆ จนผมมาได้งานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการจัดหาซื้อที่ดินและก็สร้างบ้านจัดสรรขึ้น และที่ทำงานที่นี่ก็จะแบ่งเป็นทีมงานหลายๆทีม แล้วแต่ละทีมนั้นจะเป็นคนออกแบบงานให้กับทางบริษัทได้พิจารณาว่า สมควรที่จะทำไหม และผมเองก็ได้มาอยู่กับพี่นา ซึ่งพี่นาเป็นหัวหน้าทีมของผม พี่นานั้นเธอเป็นสาวรุ่นใหญ่ที่มากไปด้วยความสามารถต่างๆ เวลาแกจะทำงานตรงไหน หรือว่าอย่างไร พี่นาเป็นคนมีเหตุผลสมวัย พี่นาเธอมักจะสอนผมไปด้วยเสมอๆ และวันนี้เมื่อผมมาทำงาน พี่นาก็บอกว่า นี่นี่แป๊ะ เดี๋ยววันนี้นะ แป๊ะไปลงพื้นที่กับพี่ที่ต่างจังหวัดหน่อยนะ พอดีทางบริษัทเขาส่งให้พี่อ่ะไปดูว่า ที่ดินตรงนั้นควรจะซื้อมาสร้างบ้านจัดสรรได้หรือเปล่าน่ะ ผมก็เลยตอบพี่นาไปว่า อ้อ ได้เลยครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมจะไปเอากระเป๋าทำงานไปเก็บก่อนนะครับ แล้วผมจะตามพี่ไปที่ลานจอดรถ พี่นาจึงบอกว่า แล้วอย่านานมากนะแป๊ะ เพราะว่าเราต้องรีบเดินทางด้วยน่ะ ไหนพี่จะต้องรีบกลับมาคิดแบบงานอีก ผมจึงรีบตอบไปว่าได้เลยครับ แล้วผมก็รีบไปที่โต๊ะทำงานของผมก่อนจะไปขึ้นรถออกไปกับพี่นา เมื่อไปถึงผมก็เป็นคนเดินกางร่มให้กับพี่นา ท่ามกลางแดดร้อนๆ แล้วพี่นาก็บอกว่า นี่แป๊ะ แป๊ะว่าที่ดินตรงเนี้ยมันสวยดีไหม เหมาะสำหรับการสร้างบ้านหรือเปล่าล่ะ ผมก็เลยมองไปรอบๆ แล้วบอกพี่นาไปว่า ที่ดินตรงนี้ก็สวยดีนะครับพี่นา ทางเข้าก็สะดวกเป็นอย่างดีเลย แล้วอีกอย่างนะ ไฟฟ้าก็อยู่ติดกับที่ดินเลย ผมว่ามันโอเค มันเหมาะมากๆเลยครับพี่นา ที่พี่อ่ะจะไปเสนอให้กับทางบริษัทจัดซื้อที่ดินแปลงนี้น่ะ เมื่อผมกับพี่นาตกลงกันได้แล้ว เราก็รีบพากันกลับไปที่ทำงาน และพี่นาก็ไปเตรียมทำเอกสาร เพื่อจะส่งไปให้ท่านประธานได้ดู พอพักใหญ่ๆ พี่นามาหาผมด้วยรอยยิ้มและบอกว่า เรียบร้อยแล้วล่ะแป๊ะ ท่านประธานเซ็นอนุมัติมาเรียบร้อย เราจะได้งานใหญ่แถมยังมีเงินเหลืออีกแน่ๆ งั้นป่ะ คืนนี้เราไปฉลองกันนะแป๊ะ ผมก็เลยบอกไปว่า เงินอะไรเหลือเหรอครับพี่นา เราก็แค่กินเงินเดือนจากบริษัทอย่างเดียวไม่ใช่เหรอครับ แล้วโครงการที่เราจะไปทำมันก็เป็นของทางบริษัทที่ต้องเอาไปจ่าย แล้วเราจะได้ยังไงกันเหรอครับ พี่นาก็เลยมากระซิบข้างๆหูผมว่า แปะนี่นะ ยังอ่อนหัดอีกเยอะนะ ยังไม่รู้อะไรสินะ ก็คนที่เป็นคนกำเงินของบริษัทไปจัดการน่ะ ก็คือพี่ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยสามารถแบ่งปันส่วนที่เหลือๆมาใช้ได้ยังไงกันล่ะ พวกทีมอื่นๆเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ อย่าพูดมากเลยนะแปะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะแบ่งให้แปะอย่างแน่นอน แล้วอย่าไปเที่ยวพูดเรื่อยเปื่อยล่ะ เดี๋ยวท่านประธานรู้เข้าเราจะซวยเอาได้นะ แล้วคืนนี้เจอกันนะแปะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ผมก็เลยตอบตกลงกับพี่นาไป จนพอตอนเย็นๆ ผมก็ได้เลิกงานกลับมาแต่งตัว แล้วก็เดินทางไปหาพี่นาที่ร้านอาหาร เมื่อผมมาถึงก็พบว่าพี่นานั้นกำลังนั่งรอผมอยู่เลย ผมก็เลยเดินเข้าไปนั่งแล้วถามว่า รอผมนานไหมล่ะครับพี่นา พอดีว่ารถมันติดมากเลยนะครับ ผมก็เลยมาช้านิดนึง พี่นาเธอหันมามองแล้วบอกว่า โอ๊ย ไม่นานหรอกแปะ พี่ก็เพิ่งจะมาถึงเหมือนกันนี่แหละ งั้นเราอะมาสั่งอาหารกินกันก่อนเถอะนะ ว่าแล้วพี่นาก็สั่งอาหารพร้อมกับเครื่องดื่มมาอย่างชุดใหญ่ ผมก็เลยถามไปว่า โอ้โหพี่นา นี่มันมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยอะ แล้วพี่นามีเงินจ่ายเหรอ อย่าบอกนะว่าเอาเงินจากการไปสร้างโครงการมาน่ะ พี่นาก็เลยบอกว่า มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิแป๊ะ เงินมันเหลือเยอะแยะ เพราะว่าพี่อะทำมาหลายปีละ พี่ก็เลยรู้น่ะ มามา เรามากินกันให้เต็มที่กันไปเลยดีกว่านะแป๊ะนะ อย่าเสียเวลาสิ แล้วหลังจากนั้นผมกับพี่นา เราก็นั่งดื่มไปด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่พอไม่นานมากนัก พี่นาก็มีอาการแบบคนมึนๆเมาๆ ซึ่งเหมือนว่าจะอาการหนักด้วย ถึงขั้นกลับบ้านไม่ไหวเลย ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยพาพี่นากลับมานอนที่บ้านของผมแทน และตัวของพี่นาก็มีกลิ่นของพวกของกิน แล้วก็เครื่องดื่มอยู่เต็มไปหมด ไปเอาผ้า ชุบน้ำมาเช็ดตัวให้กับพี่นา โดยที่ผมช่วยเหลือพี่นาไปเรื่อยๆ และเมื่อผมสังเกตดูของพี่นา ผมต้องกลืนน้ำลายตัวเองทันที เพราะของพี่นานั้นมันยิ่งใหญ่แบบอลังการไม่น้อยเนื่องด้วยพี่นาเอง
แต่
เธอเป็นหัวหน้างานของผม ผมก็เลยไม่กล้าจะทำอะไรมาก จนเมื่อผมเช็ดตัวให้พี่นาเสร็จแล้ว ผมก็ปล่อยให้พี่นานอนอยู่คนเดียวในห้อง แล้วตัวของผมเองได้ออกมานอนข้างนอกห้องแทน จนถึงรุ่งเช้า พี่นาเดินออกมาจากห้อง แล้วก็มาปลุกผมตรงหน้าทีวี นี่นี่แป๊ะ ตื่นได้แล้ว วันนี้เราต้องรีบไปดูงานที่ต่างจังหวัดนะ ผมก็เลยลืมตามองขึ้นมา พบใบหน้าของพี่นาอยู่ตรงหน้าของผมเลย ผมก็เลยรู้สึกตกใจ ปากของผมไปจูบปากของเธอทันทีทำให้เราทั้งสองคนอึ้งกันไปเลยทีเดียว ผมจึงรีบลุกตื่นจากโซฟา จะตกใจอะไรล่ะแป๊ะ พี่แค่มาปลุกเฉยๆเอง แต่เรื่องเมื่อคืนเนี้ย พี่ขอบใจแป๊ะมากๆกันนะ ที่คอยดูแลพี่น่ะ แถมแป๊ะยังเช็ดตัวให้พี่ด้วย ผมก็เลยบอกไปว่า อ้าว เมื่อคืนพี่นารู้ตัวด้วยเหรอครับ ว่าผมเช็ดตัวให้พี่น่ะ ผมคิดว่าพี่อ่ะหลับไปซะแล้วอีก พี่นาจึงบอกว่า พี่ก็พอรู้บ้างนะแป๊ะน่ะ ว่าใครทำอะไรกับพี่ แต่พี่อ่ะแค่ช่วยเหลือตัวเองไม่ไหวเท่านั้นเอง และอีกอย่างนะ ที่ทำให้พี่รู้สึกประทับใจมากๆเลย คือแป๊ะอ่ะเป็นสุภาพบุรุษ เป็นลูกผู้ชายที่ไม่ทำอะไรพี่ในขณะที่พี่อ่ะไม่ไหวน่ะ นี่ถ้าเป็นคนอื่นนะ พี่คงจะเสร็จไปแล้วล่ะ ผู้ชายอย่างแป๊ะนี่หายากจริงๆเลยนะ พี่อ่ะเริ่มจะถูกใจแป๊ะซะแล้วสิ ผมก็เลยยิ้มแห้งๆให้กับพี่นาไป แล้วหลังจากนั้นพี่นาก็ได้ไปคุมงานก่อสร้างที่บ้านที่ต่างจังหวัด
ผมกับ
จนเวลาผ่านไปเกือบสองเดือน ทุกอย่างมันก็สร้างเสร็จเรียบร้อย พี่นาจึงมาหาผมและบอกว่า อ่ะ นี่แป๊ะ เงินค่าเหนื่อยจากที่พี่อ่ะแอบแบ่งปันมา แป๊ะรีบรับไปสิ ผมก็เลยมองดูเงินเท่านั้นแหละ ผมก็ถึงกับตาค้าง แล้วผมก็บอกว่า โอ้โหพี่นา ทำไมให้ผมเยอะจังเลยเนี่ย เงินเยอะขนาดเนี้ย ผมทำงานทั้งปีอ่ะ ยังไม่มีเก็บเท่านี้เลยนะครับพี่ พี่นาจึงบอกว่า นี่แหละแป๊ะ เงินที่ทีมอื่นๆอ่ะเขาก็อยากจะได้กัน แป๊ะจำเอาไว้นะ แป๊ะมาอยู่กับพี่อ่ะ เรามาร่วมมือกันทำงาน ช่วยกันสร้างงาน อีกไม่นานเราก็จะรวยอย่างแน่นอน แล้วผมก็รับเงินจากพี่นามา หลังจากนั้นทางบริษัทก็ได้เรียกหัวหน้าทีมของแต่ละทีม เข้าไปประชุมครั้งใหญ่ แล้วหลังจากนั้นพอหลังจากที่ผมเลิกงาน พี่นาก็โทรมาบอกว่า แป๊ะแป๊ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาแป๊ะนะ คืนนี้เราต้องช่วยกันแล้วล่ะ ผมก็เลยรู้เลยว่ามันต้องเป็นเรื่องงานใหญ่อย่างแน่นอน ผมก็เลยบอกพี่นามาที่บ้านของผมทันที เมื่อพี่นามาถึง พี่นาบอกว่า นี่แป๊ะ งานนี้นะ มันเป็นงานใหญ่มากๆ งานระดับร้อยล้านเลยแหละ และทางบริษัทต้องการที่จะได้ทุกคนไปทำโมเดล เกี่ยวกับการจัดสวนแล้วก็จัดบ้านน่ะ แล้วก็ให้ส่งงานในวันพรุ่งนี้เลย ถ้าทีมไหนได้ ทีมนั้นน่ะจะได้ไปทำงานที่นี่นะ ซึ่งหัวหน้าทีมทุกทีม รวมไปถึงพี่ก็อยากจะได้งานนี้มากๆ เพราะเงินระดับเนี้ยรวยเลยแหละ ผมก็เลยบอกไปว่า งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยสิครับพี่นา แล้วพี่อ่ะได้เอาโมเดลต่างๆ มาด้วยไหมล่ะครับ พี่นาจึงรีบบอกว่า เอามาอยู่แล้วล่ะสิแป๊ะ เดี๋ยวไปช่วยพี่อ่ะยกเข้ามาหน่อยสิ หลังจากนั้นผมกับพี่นาก็ช่วยกันทำงานทั้งคืน แต่ทำออกมายังไงมันก็ดูไม่สวยเท่าไหร่ ผมกับพี่นาก็เลยรื้อแล้วก็ทำใหม่อีก จนเวลาผ่านไปจนดึกๆ งานมันก็ยังออกมาไม่ดีเท่าที่ควร แล้วจู่ๆแอร์ที่บ้านของผมมันดันมาเสียตอนนี้พอดิบพอดี ด้วยการที่ผมกับพี่นาทำงานกันอย่างไม่หยุด เหงื่อของแต่ละคนมันก็เริ่มจะไหลขึ้นมาเรื่อยๆ จนผมต้องบอกว่า ถ้าพี่นารู้สึกร้อน พี่นาก็ไปอาบน้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคิดเองไปเรื่อยๆก่อน แล้วพี่นาก็ตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกแป๊ะ เรามาช่วยเหลือกันก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยไปพักพร้อมกันไง ผมก็เลยทำงานต่อกับพี่นาจนถึงตีสาม งานก็ออกมาดี ผมกับพี่นาเราดีใจกันยกใหญ่ ก็เลยมานั่งพักที่หน้าบ้าน และด้วยความเงียบสงบจากที่บ้านของผู้คนที่มันหลับไหลหมดแล้ว และมีเสียงสายลมแผ่วเบา พัดเข้ามาทำให้ผมกับพี่นาได้รู้สึกสบายตัว แล้วจู่ๆพี่นาก็มาซบตรงหัวไหล่ของผมและบอกว่า แป๊ะ แป๊ะจำได้ไหมที่แป๊ะจูบพี่ครั้งแรกอะ พี่ดีใจมากเลยนะ แล้วตอนเนี้ยพี่ได้แป๊ะมาร่วมงานกับพี่น่ะ พี่อะรู้สึกดีใจมากกว่า ถ้าแป๊ะมาเป็นของของพี่จริงๆน่ะ เท่านั้นแหละครับ ผมถึงขั้นหันไปมองตาของพี่นา และแล้วพรหมลิขิตของความรักและความเข้าใจของเรา มันก็ได้พาผมกับพี่นาร่วมกันเล่นบทเพลงแห่งรัก ตรงหน้าบ้านนี่เอง เราทำกันอยู่นาน จนพระอาทิตย์เริ่มที่จะฉายแสงแล้ว ผมก็เลยต้องเร่งเอาให้มันจบ เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นมาเจอเข้า แล้วหลังจากนั้นพี่นาก็เอางานโมเดลไปเสนองาน ทั้งๆที่ยังไม่ได้นอน พอรู้ว่าทางบริษัทถูกใจงานของพี่นา พี่นาก็เลยรีบกลับมาหาผมด้วยความดีใจ แล้วเราก็บอกว่าแล้วเราทั้งสองคนจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ผมก็เลยยิ้มพร้อมกับพยักหน้าให้กับพี่นา แล้วหลังจากนั้นเราก็จัดกันอีกยกหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นผมกับพี่นาเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและตลอดไป